สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแจ้งจับตาเตือนภัยเสี่ยงภัยสำหรับฝนที่จะตกหนักและก็หนักมากในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับว่ามีจังหวัดอะไรที่ไหนบ้างจะเจอฝนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้ของวันนี้เวลา หกนาฬิกาก็จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมประเทศไทยและทะเลอันดามันด้วยนะครับและก็ล่วงเลยมาถึงอ่าวไทยประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังแรงในบริเวณอ่าวมะตะบันจะเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาเข้าสู่ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมแรงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเลยไปจนถึงภาคใต้ตอนบนนั่นเองครับสำหรับพยากรณ์สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้สำหรับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ก็ไปดูกันที่ภาคเหนือกันเลยนะครับว่าจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับ สำหรับภาคเหนือเราก็มาขยายให้ดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราก็มาดูฝนกันเลยที่ภาคเหนือก็จะมีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและตากนั่นเองครับดูจากโมเดลนี้ก็ภาคเหนือตอนบนน่าจะมีฝน เกือบทั่วไปนั่นเองครับผมจะหนักหน่อยตรงสีชมพูก็คือที่เชียงใหม่นั่นเองครับแล้วเราก็ลงมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะครับก็คือภาคอีสานนั่นเองครับภาคอีสานก็จะมีที่ไหนบ้างเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมก็มีที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีนครพนมชัยภูมินครราชสีมานั่นเองครับก็คือดูจากโมเดลนี้ก็น่าจะ มีฝนก็ อาจจะไม่หนักมากเท่าไหร่แต่ดูจากพื้นที่แล้วก็ยังมีฝนอยู่มากนั่นเองครับทั้งอุบลทั้งขอนแก่นดูจากทิศทางของมรสุมพายุแล้วก็พัดขึ้นไปจากใต้ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมแล้วเราก็มาดูกันที่ภาคกลางกันบ้างนะครับภาคกลางนี้ก็ มาดูที่ภาคกลางกันบ้างนะครับ ภาคกลางก็มีที่ ภาคกลางก็มีที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และก็ราชบุรี กรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลก็จะ โดนกันด้วยไปด้วยนั่นเองครับ มาดูกันที่ภาคตะวันออกกันเลยนะครับผม มาดูที่ภาคตะวันออกกันเลย มาดูที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกก็มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองครับ เดี๋ยวเราก็ลงมาทางภาคใต้เลยนะครับ ลงไปที่ภาคใต้ก็มีตั้งแต่จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และก็พังงานะครับ แล้วเราก็มาดูวันที่ช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันเลยนะครับผมว่าจะมีอย่างไรที่ไหนกันบ้าง เราก็มาดูภาพกว้างๆทั้งประเทศเลยนะครับผมว่า จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับสีก็คือถ้าสีออกชมพูนั้นก็จะเป็นฝนหนักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็ สีเขียวอมเหลืองก็จะเบาๆลงมาหน่อย แล้วก็มาสีฟ้าๆก็จะเบาลงมาหน่อยนั่นเองครับ เรามาดูภาพรวมของวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันเลยนะครับ ก็ดูตามโมเดลนี้เลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม จังหวัดที่มีความเสี่ยงก็คือ คาดกันว่าจะมีฝนสะสมมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรขึ้นไปก็มีดังนี้นะครับ จังหวัดที่เจอฝนหนักๆก็มีกาญจนบุรีด้านตะวันตกบริเวณอำเภอทองผาภูมิตราดจันทบุรีตากและก็ อำเภออุ้มผางนั่นเองครับสำหรับวันที่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ก็ดูตามโมเดลนี้นะครับผมสำหรับทางภาคอีสานที่เจอหนักก็มีบึงกาฬแพร่น่านหนองคายนครพนมนั่นเองครับ นครพนมนั่นเองครับ แล้วก็มาที่อุตรดิตถ์ประจวบคีรีขันธ์พิจิตรราชบุรีแพร่พิษณุโลกอุดรธานี เชียงใหม่ระนองคือจังหวัดเหล่านี้ก็จะเป็นจังหวัดที่จะเจอฝนหนักนั่นเองนะครับว่าจะมีเกินหรือมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรนั่นเองในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ที่เรา ให้โมเดลไว้ให้ดูนะครับว่าที่ไหนมีฝนบ้างก็ประมาณคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังอันตรายที่เกิดขึ้นจากฝนตกหนักถึงหนักมากมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและคลื่นซัดฝั่งบริเวณที่มี พื้นที่ริมทะเลนั่นเองครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ